สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI Phantom Thailand Live ทุกวันศุกร์ค่ะ ก็ยังคงมาแบ่งปันประสบการณ์และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานโดรน อุปกรณ์ ดี เจ ไอ ทุกประเภทนะคะ จะทยอยทำและก็ให้ทุกท่านได้เข้ามาช่วยกันค่ะ แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปอยู่กับหัวข้อนี้ค่ะ พอดีพิมพ์ไปที่ช็อปมาแล้วก็มีลูกค้าขอคลิปเกี่ยวกับการสอนตัดต่อวิดีโอใน Application DJIFLY ค่ะ ครั้งก่อนพิมพ์กับทัศน์ได้ทำคลิปสอนการตัดต่อไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ ใน Application DJIFLY แต่ว่าเป็นการสอนลักษณะที่เป็น template เป็นการเลือกคลิปวิดีโอแล้วก็ Application จะตัดต่อให้ auto ค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ก็เลยจะมาทำอีกฟังก์ชันหนึ่งในการตัดต่อหรือ Edit ก็คือการตัดต่อในโหมดของฟังก์ชัน Pro นั่นเองค่ะ คือเราสามารถดึงวิดีโอดึงรูปทั้งจากใน Application แล้วก็จากข้างนอกนะคะ มา insert ใส่เข้าไปใน Application แล้วก็ตัดต่อปรับสีปรับแสง เลือกโทนสี ปรับความคมชัด ใส่เพลง No Copyright เข้าไป ใส่ตัว title เข้าไป แล้วก็ใส่พวกสติกเกอร์ได้นิดหน่อยค่ะ เข้าไปใน Application พร้อมทั้งมี fade auto ให้เลือกด้วยว่าเราจะต้องการใส่ fade ลักษณะไหนคะ เราต้องทำเองโดยลักษณะเป็น manual ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในการทำแบบ Pro ซึ่งไม่ใช่ที่มี template เนี่ย จะสามารถปรับอะไรได้บ้างในส่วนที่สำคัญนะคะ ใครยังไม่เคยลองเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ มาเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ Application ตัวนี้ก็คือ DJIFLY นะคะ ที่ทุกคนถามหามาอ๋อสำหรับคลิปวิดีโอเมื่อต้นตอนไลฟ์ค่ะ ก็คือคลิปวิดีโอที่พิมพ์ตัดต่อในโหมด Pro ของ Editor ใน DJIFLY นั่นเองค่ะ ก็ได้ประมาณนั้นสามารถปรับ speed ปรับอะไรได้ด้วยค่ะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้พิมพ์จะเลือกวิดีโอนะคะ จากใน Application เลย เวลาเลือกค่ะ เวลาจะตัดต่อเข้าไปที่ Create ค่ะ ขวาล่าง Template ตรงนี้เวลาเราเลือกเนี่ยค่ะ ก็คือพิมพ์ทำสอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูใน playlist ใน YouTube Channel ก็ได้ค่ะ เป็นการตัดต่อผ่าน Application DJIFLY โดยใช้ Template นั่นเองค่ะ เราไปที่ดูโหมด Pro กัน เข้าโหมด Pro เพื่อให้ปรับแต่งได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถเลือก Insert วิดีโอที่เราต้องการได้เองเลย เดี๋ยวนี้พิมพ์ขอเลือกเป็นแถวล่างแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกันนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะเลือกไฟล์วิดีโอก่อน เลือก สี่ ไฟล์นะคะ ไฟล์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พิมพ์จะทำให้คล้ายๆตัวอย่างนะคะ แอดเข้าไปค่ะ กดขวาบน แถบเครื่องมือของเรานะคะ จะอยู่ด้านขวาทั้งหมดเลย จะมีแบ่งเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเพลง การย้อมสี ตัว T นี่คือการพิมพ์ตัวอักษรเข้าไป และตัวล่างก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปรับอะไรได้บ้าง สำหรับการตัดแต่งวิดีโอค่ะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเราเลือกไปที่วิดีโอต้องอยู่เมนูนี้ก่อนนะคะ เราสามารถเลือกวิดีโอได้แล้วเราสามารถขยายได้ค่ะ สังเกตดูพิมพ์ขยาย การขยายคือการใช้สองนิ้วของเราถ่างออก แบบนี้ สำหรับมือใหม่ทางออกเหมือนฟังก์ชันหลายๆอย่าง ถ้าเกิดจะหุดไทม์ไลน์ก็งึบเข้าแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะ ทางออกเพื่อให้เลือกได้นะคะว่าวิดีโอที่เราต้องการจะเอาประมาณตรงไหน สำหรับอันนี้พิมพ์อยากได้เป็นการเข้าสู่วิวตรงนี้ค่ะ พิมพ์ก็เลยหดมานิดนึงนะคะ เออ อันนี้เริ่มหมุนละ โอเค อ่ะ ตรงนี้นี่สามารถหดหรือว่าใช้ตัวคัดได้ค่ะ เราต้องดูก่อนว่าเราจะเอาถึงไหน พิมพ์แค่ต้องการให้บินเข้าตรงนี้แล้วก็ตัดใช้คัดมุมขวาบนได้ค่ะ จะมีตัวรูปกรรไกรอยู่นะคะ เป็นไอคอนรูปกรรไกร กดตัดได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จากต้นฉบับพิมพ์จะใช้แค่ด้านหน้าแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันที่สองพิมพ์กด delete โดยการเลือกถังขยะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เราไม่ต้องการก็จะไปอยู่ที่ถังขยะแล้ว พิมพ์จะดูขยายนิดนึง ลองเพย์ดูก็ได้นะคะ อันนี้มันค่อนข้างนานค่ะ เนื่องจากว่าเราจะค่อยๆถ่ายช้าๆ บินช้าๆ เนื่องจากว่าช้านิดนึงนะคะ พิมพ์ก็จะปรับนิดนึงเพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อและจำเจเกินไป โอเค มาดูคลิปวิดีโอที่สองที่พิมพ์เลือกมาเป็น footage ค่ะ อันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวโดรนไปด้านซ้ายพร้อมกับมีแสง flare เห็นแสง flare ใช่ไหมคะ แสง flare ตรงนี้ คือต้องบินแล้วก็ถ่ายย้อนแสงนิดนึงมันจะได้อารมณ์แบบสวยๆ แล้วก็หมอกค่ะกำลังปกคลุมลงมาที่ผืนน้ำ นี่ ชอบช็อตนี้มาก เดี๋ยวช็อตนี้ขอเป็นเลือกแสง flare ก่อนละกัน พิมพ์เลือก cut ค่ะ อันหน้าพิมพ์ไม่เอาพิมพ์ลบทิ้ง กดถังขยะ เอาแค่ประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นพิมพ์ cut อีกทีหนึ่ง และ delete ค่ะ ตรงนี้พิมพ์อยากให้เขา speed วิดีโอนิดนึง ให้ไกลๆคล้ายๆเหมือนเป็น motion time lapse หรือ hyperlapse ซึ่งจริงๆแล้วพิมพ์ไม่ได้ถ่าย hyperlapse มานะคะ พิมพ์ก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ speed ค่ะ speed อยู่เมนูที่ สี่ นะคะ speed ลองกอดูค่ะ สองจุดสองห้า เอ็กซ์ เอาไปเลย สี่ เอ็กซ์ ค่ะ เร็วไปพิมพ์ว่า หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ประมาณพอค่ะ แล้วก็กดเลือกติ๊กถูกไปได้เลยค่ะ เขาก็จะ generate ให้เราเรียบร้อย ถ้ายาวไปก็ตัดได้นะคะ เวลาใช้ต้องค่อยๆนะคะ เนื่องจากว่ามือถือจะต้องมี speed นิดนึง แล้วก็พื้นที่ในมือถือต้องเหลือด้วย พิมพ์เพิ่ม speed อีกนิดนึงค่ะ พิมพ์เผลอไปกด revert <laughs> เดี๋ยว cancel ก่อน มันสามารถ revert นะคะ ก็คือกอคลิปกลับจากต้นคลิปไปท้ายคลิปให้กลายเป็นท้ายคลิปมาต้นคลิปค่ะ เช่นเราถ่ายมาเป็นบินเข้าประตู แต่เราต้องการให้ revert ก็คือเราสามารถทำให้บินออกนอกประตูได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอ speed เพิ่มนิดนึงนะคะ ให้เห็นชัดเป็นสีเลยแล้วกันค่ะ ถ้าต้องการปรับโทนสีนะคะ หรือว่าปรับโทนของวิดีโอ สามารถเลือกได้ที่เมนูที่สองค่ะ มี bright bright การปรับแสง พิมพ์ขออนุญาตเลื่อนขึ้นหน่อยเดี๋ยวไม่เห็น โอเค bright การปรับแสงค่ะ ก็สามารถเลือกได้ เพิ่มนิดนึงก็ได้ค่ะ เนื่องจากพิมพ์ถ่ายมาตอนพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ ขอเพิ่ม bright นิดนึง contrast ค่ะ ต้องแล้วแต่ชอบอยากได้อารมณ์วิดีโอแบบไหน สามารถปรับได้หมดเลย saturation นะคะ ความสดของสีค่ะ temperature ค่ะ พิมพ์อยากได้อารมณ์แบบเหลืองๆนิดนึง ก็บวกมานิดนึง ตัวนี้เป็นขอบของของภาพค่ะ ถ้าเกิดใครชอบแบบวินเทจก็จะต้องเป็นขอบดำๆแบบมนๆแบบนี้ แล้วก็ความคมชัดค่ะ สามารถเพิ่มได้แบบนี้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้ว ติ๊กถูกด้านล่างได้เลยค่ะ เราก็จะได้คลิปที่สองไปแล้ว มาดูอันที่สามค่ะ สำหรับอันที่สามพิมพ์ต้องการให้เมฆขยับแบบนี้ fill ก่อนอื่นเลยพิมพ์ขอปรับ speed เนื่องจากในคลิปนี้ต้นฉบับไม่มีเสียงนะคะ พิมพ์ก็เลยไม่ได้ทำการปรับ volume แต่อย่างใดค่ะ ปรับ speed นิดนึง บวกไปเลยค่ะเต็มๆ ต้องแล้วแต่เราด้วยนะคะว่าต้องการให้ speed มากน้อยอย่างไรค่ะ จะทำให้เป็น slow ก็ได้ ถ้าเกิดจะต้องการไป slow ก็ไปทางซ้าย speed ก็มาทางขวาค่ะ โอเค อันนี้คลิปยาวค่ะ พอปรับเขาก็จะ generate นานนิดนึง เรียบร้อยแล้ว พิมพ์ต้องดูก่อนว่า เอาประมาณตรงนี้ โอเค ฟ้าบ พิมพ์จะลด คลิปลงเพื่อให้ดูน่าสนใจนิดหนึ่งนะคะ เหลือสักห้าวิ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ อันสุดท้าย แนะนำว่าเราต้องจัดการกับ footage ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเพลงก็อาจจะตัดให้ลงจังหวะเพลง อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆ ลองเป็นแนวทางแล้วกันค่ะ ต้องเลือกช็อตที่เราต้องการ อันนี้พิมพ์อยากให้เขา นี่ค่ะ โชว์วิวประมาณตรงนี้ พิมพ์เลื่อนมาตรงนี้เลย ตัดหัวตัดท้ายหน่อย โอเค จะเห็น flare เล็กๆนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาใส่เพลงกันนิดนึงค่ะ เมนูที่สองนะคะ เวลาเราเลือกเมนูแล้ว เขาจะมีตัวอักษรเข้ามาให้เรา tap to add music ค่ะ แท็บเข้าไปเลยค่ะ เพลงของเราจะแบ่งเป็นหมวดหมวดหมู่อยู่แบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกตามอารมณ์ของวิดีโอได้ สำหรับตัวนี้พิมพ์ขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันค่ะ Carefree แล้วก็เลือกเพลง Camping สามารถเปิดฟังได้นะคะ เสียงน่าจะไม่ได้ออกไปทางนู้นใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ คือสามารถเปิดฟังเสียงได้นะคะ ถ้าเกิดจะใช้เราก็กด use ไปค่ะ เขาก็จะมีไทม์ไลน์ของเสียงขึ้นมาแล้ว เวลาเราเปิดดูเราก็เช็คได้ค่ะ อันนี้เนื่องจากว่าพิมพ์ต่อเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อ พิมพ์ก็เลยเช็คเสียงเต็มที่ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นตัวอย่าง โอเค สำหรับเสียงนะคะ สามารถปรับ volume ได้ค่ะ ต้องการให้เสียงดังนิดนึง มี fade in ด้วยก็ดีค่ะ เวลาเราจะเข้าสู่วิดีโอนะคะ แล้วก็ fade out นี่เลย หรือเราจะต้องการเปลี่ยนเพลงระหว่างช่วงของคลิปก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้พิมพ์ insert เข้ามาแล้ว ต้องการให้เขาเปลี่ยนเพลง พิมพ์จะเพิ่มเพลงเข้าไปค่ะ ก็ทำได้ อึ๊บ นี่นะ add ค่ะ อันนี้การเพิ่มนะคะ พิมพ์ลองเปลี่ยนเพลงให้เป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ use เราก็จะได้สองเพลงนะคะ ต่อเนื่องกันแบบนี้ค่ะ volume ปรับให้เท่ากันนิดนึง โอเคค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไปในการแต่งวิดีโอค่ะ นี่เลย เป็นเกี่ยวกับการย้อมสี auto ค่ะ บอกก่อนว่าเวลาย้อมสีนะคะ เราจะต้องเลือกไปที่ footage ที่เราต้องการก่อน ขยายก่อนก็ได้ แล้วดูก่อนว่าเราต้องการย้อมสีของตัวไหนคะ พิมพ์ต้องการย้อมสี footage ตัวที่สาม ลองดูค่ะ นี่ อารมณ์ก็จะได้แบบ เหมือนเราไม่ต้อง grading ด้วยตัวเอง ก็จะเป็นโทนเหมือนโปรแกรมตัดต่อทั่วไปนะคะ พิมพ์ต้องการดูแบบใสๆเย็นๆนิดนึง เลือกตัวนี้แล้วกันค่ะ ชมพูชมพู สามารถเพิ่มและลดการย้อมสีได้นะคะ เอาประมาณนี้ละกันเป็นตัวอย่างค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เลือกแล้ว ตอนนี้พิมพ์เลือกไปที่ตัว T ค่ะ T คือตัว Title ค่ะ สามารถใส่ title ของวิดีโอได้ หรือจะใส่เป็นคำบรรยายประกอบได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเขาจะมี title ล็อก แล้วก็เป็นรูปแบบล็อกมาให้เรา เราสามารถคีย์ตัวอักษรเข้าไปได้ แต่รูปแบบของเขาจะเป็นตรงนั้นเลย แล้วก็ไม่สามารถขยับจากตัวเดิมเขาได้ ตัวไหนอยู่ด้านล่างก็จะอยู่ด้านล่างค่ะ ตัวไหนอยู่ตรงกลางก็จะอยู่ตรงกลางของเขาเลย เช่นตัวนี้อยู่ด้านล่างค่ะ อ่า ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ก็จะอยู่ตรงกลางของเขาแบบนี้เลยนะคะ ไม่สามารถขยับหรือปรับได้ เพราะฉะนั้นต้องเลือกที่เราชอบก่อน ถึงจะดีค่ะ โอเค ถ้าต้องการใส่ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอย่างพิมพ์พิมพ์คิดว่าสำหรับตัวนี้ อันนี้จะน่ารักกว่า เลือกไปที่สติกเกอร์ค่ะ ที่เป็นรูปยิ้มค่ะ กด add เข้าไปค่ะ มันจะมีตัว auto ใส่ให้ นี่ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ นี่ใกล้คริสต์มาส เป็นไอคอนน่ารักน่ารัก ซึ่งเป็นกราฟิกค่ะ ลองใช้กันดูค่ะ สำหรับตัวนี้พิมพ์ชอบเป็นตัวอักษรที่เขียนได้ นี่เป็น New World เป็น Hello อย่างตัวอย่างพิมพ์ใช้ Hello ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอันนี้พิมพ์ใช้เป็น New World แล้วกันค่ะ โอเค พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยค่ะ สามารถใส่ได้แค่อันเดียว ถ้าเกิดเราเลยมา กด add เพิ่มได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพิมพ์จะใส่หลายๆอันให้ดูก่อน มันเป็น Shot On ของ Mavic Mini ค่ะ ตัวนี้พิมพ์ใส่ตัวนี้ให้ดูเลย โอเค สามารถขยายได้เช่นกัน พิมพ์ขยายจนจบเลย ประมาณนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ ถ้าเกิดใครมี footage เยอะก็สามารถ insert เข้าไปแล้วก็ลองค่อยๆขยาย ค่อยๆเช็ค footage แล้วก็ตัดต่อนะคะ ใส่ภาพใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์นะคะ ต่อมาค่ะ ลืมบอกตัวนี้เลย เราสามารถเปลี่ยน fade ของเขาได้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ fade อะไรเลยนะคะ สังเกตระหว่างตัวเชื่อมวิดีโอ หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม แล้วก็ สาม ไป สี่ ค่ะ เขาจะมีตัวสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นตัวอย่างนี้อยู่ เรียกไม่ถูกละ backspace อ่ะ เราเลือกได้ค่ะว่าเราต้องการใส่ fade หรือเปล่า เช่นตัวนี้พิมพ์ต้องการให้จาก หนึ่ง ไป สอง เป็นเบอร์ เขาก็จะเบลอไป มีตัวอย่างให้ดู เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ เป็นการ apply สำหรับอันที่สองมันเป็นคล้ายๆกัน พิมพ์ก็อยากให้เป็น dissolve ค่ะ นะแบบนี้สวยๆ ส่วนอันที่สาม พิมพ์ขอเป็นเลือกเบลอค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วต้องการเช็คเช็คได้นะคะ กด play อย่างนี้เลย เขาก็จะเบลอให้เราแบบนี้ แล้วก็ พอต่อมาก็จะเป็น fade นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเกี่ยวกับการ Export ค่ะ การ Export ออกของตัว คลิปนะคะอ๋อตัวนี้นิดหนึ่งต้องย่อให้เท่ากันนะคะ เขาจะได้ generate ออกมาแล้วก็เรียบร้อย เช็คก่อน Export ก็จะดีค่ะ เวลาจะ Export ค่ะ มุมขวาบน ที่เป็นตัวรูป Export นะคะ สามารถเลือกได้ทั้ง เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ ค่ะ ไม่ว่าจะ speed หรือว่าจะ slow ก็สามารถเลือกได้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ เลือก Continue ค่ะ เขาก็จะทำการ generate วิดีโอของเราให้ได้ไฟล์ที่สมบูรณ์ออกมา แล้วก็จะเซฟเข้ากับสมาร์ทโฟนของเราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยพร้อมๆกัน นี่คือตัวอย่างค่ะ เช็คไฟล์ได้แล้วก็สามารถแชร์ขึ้นโซเชียลได้เลยค่ะ นี่สำหรับอันที่สามจะเป็นที่พิมพ์ย้อมสีออกสีชมพูชมพูไว้ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดต้องการดูไฟล์เต็มๆ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตออกไปดูไฟล์เต็มๆก่อน ก็จะได้ไฟล์เต็มๆลักษณะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งสวยงาม ตามท้องเรื่องที่เราได้ทำการตัดต่อไปนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการตัดต่อวิดีโอใน Application ของ DJIFLY นะคะ ซึ่งเป็นการตัดต่อรูปแบบง่ายๆ คล้ายๆโปรแกรมอื่น ก็จะมีข้อจำกัดบ้างนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานค่ะ ก็คือพวกตัวอักษรที่เขาล็อกไว้ให้แล้ว พวก template เป็นรูปแบบต่างๆ จะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการตัดต่อใน Application ที่เราได้ทำการซื้อเพื่อลงสมาร์ทโฟน ก็จะสามารถขยับได้ค่ะ ก็มีอีกหลายโปรแกรมนะคะ ที่สามารถตัดต่อได้ในสมาร์ทโฟน เช่น KineMaster หรือว่าเป็นตัว iMovie แล้วก็ Vivo Viva อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ลองหาแล้วก็ลอง test ตัดต่อกัน จะต้องมี Application หนึ่งที่เหมาะกับเราในการตัดต่อที่เราประทับใจแล้วก็ใช้ง่ายสำหรับเราค่ะ สำหรับวันนี้พิมพ์ก็คิดว่า และหวังว่าคลิปของพิมพ์นะคะ กับไลฟ์นี้จะเป็นตัวอย่าง ให้กับทุกคนได้ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานโดรนแล้วก็ฟังก์ชันของ ดี เจ ไอ มากขึ้นค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สอบถามกันมาได้เช่นเคยค่ะ ทาง คลิป YouTube Channel ด้านใต้ที่เป็นคอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนี้ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ ยินดีเข้าไปทยอยตอบให้นะคะ และพบกันอีกครั้งในศุกร์หน้านะคะ อย่าลืมพิมพ์พิมพ์และ DJI PhantomThailand ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย